ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีล็อกเก็ต หลวงพ่อเปิ่นและหลวงพ่อทองนะครับผมรุ่นแรก หลวงพ่อเปิ่นปี 36 นะครับ หลวงพ่อทองล็อกเก็ตรุ่นแรกปี 59 นะครับผม หลวงพ่อเปิ่นก็จะเป็นปี 36 ล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นปี 36 สวยๆนะครับเดิมๆเลยฮะ ด้านหลังก็จะเขียนเป็นเสาห้า และก็ลงอักขระยันต์ ของหลวงพ่อเปิ่นนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ จังหวัดนครปฐมนะครับผมหลวงพ่อเปิ่น นี่ฮะ เดี๋ยวผมหามุมเอียงให้ดูชัดๆเลยนะครับผม หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูแบบ ใกล้ๆเลย ใกล้ๆชัดๆเลยนะฮะ สวยนะครับผม เป็นล็อกเก็ตปี 36 หลวงพ่อเปิ่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่ฮะ ดูขอบนะครับ ดูขอบล็อกเก็ตของหลวงพ่อเปิ่นนะฮะ ตอนที่ผมยังไม่ได้เลื่อมกรอบกันน้ำแบบนี้ก็เป็นกรอบธรรมดานะครับ พอดีผม ใส่ไปแล้วพอดีมันจะขึ้นออก สนิมสีทองแบบนี้ฮะ นี่ครับ สีสวยเดิมๆนะครับผม สีสวยเดิมๆเลยนี่ฮะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นนะครับผม อีกหนึ่งรุ่นก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่ อำเภอลานขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ พระครูวิสุทธิวิทยาคมหลวงพ่อทองนะฮะ เป็นล็อกเก็ต สร้าง 69 องค์นะครับ ล็อกเก็ตรุ่นนี้ ด้านหลังก็จะเป็นตะกรุด ทองคำพร้อมเส้นเกศามหาชนวนมวลสารนะครับผม เป็นล็อกเก็ต เศรษฐีทวีคูณนะครับผม 2559 นะครับ ด้านบนก็จะเขียนหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ก็จะเป็น อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าเก็บน่าสะสมของหลวงพ่อทองอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ นี่ครับ ดูขอบนะครับผมสวยงามเลยครับ
เอ้ยสมคิดปากกามาหนึ่งอะกลัวมันหมดมันจะหมด
ไม่มีพี่ไม่มีมีอันเดียวนี่
เอามาเดี๋ยวยืม